โอเคครับนี่คือทางขึ้นถ้ำนาคี ดูครับทางขึ้น สวยมากครับ
ให้พี่เขาไปก่อน
ใส่เกิบผ้าใบขึ้นจะดีกว่าครับ
ใช่ไหม
แต่มันลื่นเลยครับ
อุ้ย เฮ้ย หิวข้าวหรือเปล่า
ขึ้นมาขึ้นมาน้องจะกินนะโอ้ย
ไปแล้วครับ
ปลาสูมาเป็นภาระกูเนาะ
ไป ไปเลยไปเลย เอ้ย เฮ้ย
น้ำก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปด้วยไปไปไป
ไปหาหยาด
โอ้โห
เอาถุงมาเลยถุงมา เอาน้องมา
ไหม
ไปลูกไปจับเชือกมานะ
เชื่องไหม
คุณนายจะไหวไหม
ขาลงด้วยครับ
เออ เขาสนุกแล้วไง ตรงเมื่อกี้มันเป็นที่โล่งไง
ไปจับกันน้องค่ะ
แมสคงจะไม่ได้เอาไปอยู่แล้วครับ
ไปจับคนนี้ไปเลย
คงน่าจะได้ถอดแมสแล้ว หาใจคล่องเลย
ไปไป
ถ้ามีการบังคับใส่แมสนี่ น่าจะได้แล้ว ชาติหนึ่งก็ได้แค่ครั้งหนึ่ง สู้ตาย
พอมัดเขียวใช่ไหมกัน
ใครยังพอไปได้ก็น่ามานะครับน่าเที่ยวมากเลย
ต่อได้ไหม
ปื๊ด
เข้าค่ายลูกเสือเนาะ มีตาไต่เขานี่เนาะ
เฮ้ย
เสือมันสิหาเสือขวาย โอ้ยแอนมึงพูดบ่เห็น
นี่
ไปเร็ว ขึ้นไปไปจะมาแล้ว
คนสวยแล้ว คนสวยนั่งแล้ว เฮ้ย
ค่ะ
ว้า ตัวเล็กมันเก่งกว่าเราอีกเว้ย มันไม่เหนื่อยแต่มันกลัว นี่ครับ โอ้โห
จับน้องไปสู้จับน้องมา อย่าดูไหมดิ
นี่ครับสวยมากเลย
คุณรู้คนจับหลายจุฬาหา
จับดึงเลย เขาเอิญเฟี้ยเสียก มันสิตายดิเนาะคน
ไปลูกไป ไปดูน้องดิขึ้นไปเลยเนี่ย
ดูครับพื้นที่
อายน้องไหม บ่อายคนพอเมื่อยแต่คนย้ายคนสูง
พื้นที่สวยมาก
บ่ยากนะจ๊ะ
ถ่ายไปลง YouTube ก่อน เดี๋ยวแม่รอด้วยถ่ายรูปให้ด้วย นี่คือทางเข้า ถ้ำ ตามเข้าถ้ำนาคีนะฮะ ดูฮะน่าเที่ยวมากครับ ดูครับ สวยไหมครับสวยมากผมว่า นี่ฮะแค่ทางเข้า นี่อยากพาพ่อแม่มาจังเลย แต่กลัวแกเดินไม่ไหว นี่ โอ้โห นี่ฮะ เป็นทางขึ้นสวยงามมากครับ พอแล้วแม่ นี่ฮะคุณนายขึ้นไปรอแล้ว
เหนื่อย
มาแล้ว นี่ฮะสวยมากครับ นี่เขากำลังขึ้นกันมา ช่องทางเขาทำได้ดีมากครับ นี่น่าจะเป็น
ว้าวพระเจ้า รองเท้าคนหลายคนหล่นไปแล้วเลยล่ะ
รองเท้าหล่นไปเอาไม่ได้นะ
หัวแตก โอ้แม่เจ้าดีนะ
นี่ครับขึ้นมาได้แล้ว นี่ฮะ เที่ยวมาก นี่จะมีเจ้าหน้าที่ ให้ความอำนวยความสะดวกอยู่ทุกจุด
เออบ่พายก็บ่พายไหนดีนะ
ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
แต่เมื่อกี้แม่เงี้ย
ขออนุญาตนะคะ ถือไปให้พ่อหน่อย
เจ๊ เอาลงไปดิ
เอาไปทำไม เรายังไม่เห็นเลยเธอ
ฮัลโหล
เจ้าอยู่ใส
ฉันรู้ไหมว่าฉันเป็นใครนะ
เอิญ มือสั่นเนี่ย
มือสั่น มือสั่นไปหมดทั้งตัวเลยเหรอ ก็ถามสิคะ ใช่ค่ะ ไปแล้วนะคะ โทรศัพท์ใครไม่รู้
พระเจ้าจะขอบูชากระทำสัมมาคารวะบูชาต่อเทพยดาที่ปกปักรักษาณอุทยานแห่งชาติภูลังกาถ้ำนาคีแห่งนี้ข้าพเจ้าขอเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเงินเปิดทองเบิกเงินเบิกทองเบิกโชคเบิกลาภเบิกประตูเงินเบิกประตูทอง เปิดประตูชัยยะมหาบารมีเปิดทุกทิศทุกทางเปิดทุกดวงชะตาราศีข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีจิตกุศลเจตนาศรัทธาอันแรงกล้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาการงานการเงินนั่น จงไหลมาเทมาจงไหลมาเทมาจงไหลมาเทมาเต็มอิ่มถึงอิ่มถึงบุญหนึ่งกุศลใดที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรมาดีแล้ว ข้าพเจ้าขออุทิศถวายแด่องค์เทพพยดาที่ปกปักรักษาทุกพระองค์ทุกพระสายยานบารมีเทพพยดาอินทร์พรหมยมยักษ์ คนบางบทเมืองลับแลทั้งหลายณสถานนิราชบททุกพระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมอุทิศถวายบุญไปทั่วอนันตแสนโกฏิจักรวาลทั่วบริเวณณสถานแห่งนี้ ขอเทพพยดาทั้งหลายอนุโมทนาสาธุการกับข้าพเจ้า และเมตตาให้ศีลให้พรลูกหลานมีโชคชัยยะบารมีโดยฉับพลันทันตาด้วยเทอญ